ลงทุนกับตัวเองดีที่สุดนะครับผมลงทุนกับตัวเองนะครับผมสวัสดีครับพ้อกับผมนะครับช่องของเคนตะ Channel นะครับ การลงทุนนะครับที่ดีที่สุดนะครับผมในปัจจุบันนี้นะครับ คือการลงทุนกับตัวเองนะครับผมอันนี้ใช้ได้เสมอนะครับเพราะว่าการลงทุนกับตัวเองนี่คือหยังนะครับการลงทุนกับตัวเองก็คือ การหาความรู้นะครับ หาความรู้ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เพิ่มทักษะให้เจ้าของนะครับผม การที่เฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับมันก็คือการที่เฮารักตัวเองนะครับผมรักในความสามารถของเจ้าของความสามารถความรู้ที่อยู่ติดโตกับเจ้าของไปในทุกๆสถานการณ์นะครับคนเฮาบ่รู้หรอกครับว่าชีวิตเฮามันสิเป็นแบบใดในอนาคตนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าเฮามีการวางแผน การวางแผนที่ดีการจัดการที่ดีการบริหารที่ดีนะครับ มันก็ สิเป็นโตที่สิสร้างความมั่นคงให้เฮาได้ในอนาคตนะครับผมคือกันครับผมกับการเฮ็ดโคกหนองนาเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ มันเป็นการลงทุนกับตัวเองนะครับเป็นจั่งใดคือว่าจั่งซั้นนะครับผมเพราะว่าการที่เฮาเฮ็ดโคกหนองนาเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย มันเฮ็ดแหล่งอาหาร ไว้ให้ กับตัวเองกับเจ้าของนะครับดังนั้นการที่เรามีอยู่มีกินนะครับปากท้องสำคัญผมสิเน้นปากท้อง จะสังเกตว่าทุกคลิปนะครับผมเน้นเรื่องของปากท้องเป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าปากท้องของเฮาอิ่มแล้วนะครับผม เราก็สามารถที่จะพัฒนาไปในเรื่องอื่นๆได้ เป็นขั้นบันไดก้าวไปเรื่อยๆนะครับอันนี้สำคัญนะครับ การลงทุนกับตัวเองนี่บ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็ช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพ นะครับหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ การเขาเอิ้นหยังก็การดูแลเจ้าของนะครับผมเราต้องดูแลตัวเองนะครับผมการดูแลตัวเองให้มี สุขภาพที่ดีนะครับแข็งแรงนะครับ หน้าตาสดชื่นสม่ำเสมอทุกมื้อนี้เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ครับกับปัจจัยที่บอกว่าเขาเอิ้นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมรูปลักษณ์ภายนอกคือยังไงนะครับผมมันรูปลักษณ์ภายนอกที่ดีต้องเป็นคนสะอาดสะอ้านนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำโคกหนองนาอยู่นะครับแต่เราไม่ได้ทำเกษตรแบบเดิมๆนะครับบ่แม่นเฮาเฮ็ดแบบไร่เฮ็ดนาเหมือนสมัยแต่ก่อนเฮ็ดสวนหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดทำไร่มันสำปะหลังนะครับเฮ็ดทำไร่อ้อยบ่แม่นว่าตากแดดหน้าดำนะครับการทำเกษตร ผสมผสานการทำเกษตร ทฤษฎีใหม่และโคกหนองนานะครับผมมันเป็นการที่เฮา ลงทุนให้เจ้าของลงทุนกับตัวเองนะครับเฮาบ่จำเป็นที่ต้องเฮ็ดเกษตรแล้วต้องตากแดดหน้าดำมันไม่จำเป็นนะครับในสมัยนี้ ดังนั้นนะครับการที่เฮาสิลงทุนกับเจ้าของโดยการ เฮ็ดโคกหนองนาคือผมว่านี่เฮ็ดเกษตรผสมผสานคือผมว่าเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่คือผมว่านี่มันเป็นการเสริมสร้างนะครับเสริมสร้างคุณภาพจิตใจเสริมสร้างคุณภาพร่างกายและเสริมสร้างคุณภาพปากท้องให้กับตัวเองนี่แหละครับ คือปัจจัยสำคัญการลงทุนกับเจ้าของนี่มันดีกว่าการลงทุนกับผู้อื่นนะครับความเสี่ยงมันจะน้อยที่สุดนะครับแล้วมันก็จะติดตัวกับตัวเราไปตลอดนะครับตัวนี้มันสำคัญนะครับผมเพราะว่าสมัยนี้ด้วย โลกมันก้าวหน้าเนาะ โลกก้าวหน้าแต่ว่าเขาเรียกว่าปัญหาเยอะแยะนะครับผมบ่แม่นว่าก้าวหน้าอย่างเดียวมันมาพร้อมกับปัญหาแตกต่างอะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านเศรษฐกิจการเงิน สังคมเนาะสังคมก็เปลี่ยนนะครับทุกมื้อนี้สังคมก็เปลี่ยน ดิ้นรนแบบว่าโอ้หาปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำนะครับแต่ละคนนะครับผมอันนี้ก็เป็นการที่เฮาสิมาเริ่มลงทุนกับเจ้าของนะครับให้เวลาเจ้าของในการที่เฮา หาความรู้นะครับหาทักษะนะครับเพื่อที่สิมาพัฒนาหยังครับผมพัฒนาแหล่งอาหารให้เจ้าของ เป็นแหล่งอาหารชั้นดีนะครับผมให้มันเป็น long term ให้เป็นระยะยาวนะครับสามารถที่เฮาจะพึ่งพาในอนาคตได้นี่แหละครับคือการลงทุนให้กับเจ้าของคิดดีๆครับผมว่าถ้าสมมุติว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในอนาคตนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2568 เป็นต้นไปนะครับผมบ่ว่าสิเจอวิกฤตเศรษฐกิจที่เลวร้ายกว่าปีนี้หรือว่า ปีหน้านะครับผมหรือว่า เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าภาวะสงครามนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆสาเหตุปัจจัยในปัญหาต่างๆนะครับเฮาก็สิสามารถอยู่รอดได้นะครับ ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราจะอยู่รอดยังไงให้อยู่รอดแบบว่ามีคุณภาพนะครับบ่แม่นว่าอยู่รอดไปมือๆซื่อๆนะครับผม ปากท้องก็หิวโหยนะครับผมหาเช้ากินค่ำก็ยังไม่พอกินนะครับมาซื้อกินก็ยังบ่พออยู่นะครับผมดังนั้นนะครับปัจจัยเหล่านี้นะครับมันก็สิเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่านะครับผมการลงทุนกับตัวเองนี้มันจะดีที่สุดนะครับคือผมว่านี่ล่ะเฮามาลงทุนกับแหล่งอาหารของเฮาเอง ทำให้มันสำเร็จ ถึงแม้ว่ามันก็มีความยากนะครับต้องบอกว่ามันมีความยากในการที่จะทำโคกหนองนาการที่จะทำเกษตรพอเพียงและการจะทำเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่นะครับ เฮาสิเล็งเห็นผลในระยะยาวนะครับผมเชื่อว่านะครับสิ่งที่ได้มายากๆมักจะหอมหวานเสมอนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงสังเกตเบิ่งดีๆนะครับอันใดที่เฮาหามาด้วยความยากลำบากนะครับหรือว่าเฮาบ่ได้มาแบบง่ายๆเนาะ บ่ว่าสิเป็น สัตว์สิ่งของหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันสิอยู่กับเฮาตลอดไปนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งนี้นะครับจะเป็นตัวการันตีว่าการลงทุนกับตัวเองเนี่ยคือดีที่สุด นะครับ ในสมัยปัจจุบันนี้นะครับผมดังนั้นนะครับผมถ้าสมมุติว่านะครับผม ตอนนี้นะครับมันเกิดภาวะ เศรษฐกิจมันบ่ดีเนาะต้องบอกว่าจังซั่นเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับผมในปี 2568 นี่มันเป็นวิกฤตอยู่นะครับแล้วทางรอดของเฮาเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับผมทางรอดของเราก็คือให้เราลงทุนกับตัวเองเพราะว่าการลงทุนกับตัวเองนี่สิใช้ต้นทุนน้อยที่สุดนะครับการ ใช้ต้นทุนน้อยที่สุดกว่าอย่างอื่นบ่ว่าสิเป็นการไปลงทุนเรื่องธุรกิจเนาะความเสี่ยงมันก็หลายนะครับผมแต่ว่าถ้าเฮาลงมีพื้นที่เป็นของเจ้าของมีแหล่งน้ำเป็นของเจ้าของแล้วนะครับผมสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดต่อนั่นก็คือการพัฒนาพื้นที่ของเรา นี่ได้อันนี้คือสำคัญนะครับผมพัฒนาพื้นที่ของเฮาจะได้ให้มันอุดมสมบูรณ์พลิกผืนดินของเรายังไงให้มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วย อาหาร นี่ แหล่งอาหารวัตถุดิบอาหารต่างๆนะครับเพื่อที่เฮาสิสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ทั้งตัวเองและครอบครัวของเรานี่ได้มันสำคัญอีหลีอยู่นะครับผมเพราะว่าการที่เฮาเล็งเห็นถึงว่าแหล่งอาหารเป็นสำคัญนี่มันสิเป็นตัวอีกมันสิเป็นกระดุมเม็ดแรกนะครับในการที่เฮาสิติด นะครับผมถ้าเราติดกระดุมถูกตั้งแต่เม็ดแรกนี่เม็ดต่อไปนี่เรามันก็จะถูกนะครับผมมันก็สิพัฒนาไปนะครับ เฮาบ่ต้อง เขาเอิ้นหยังล่ะเราไม่ต้องรีบร้อนนะครับหมายถึงเราทำไปเรื่อยๆนะครับด้วยต้นทุนที่เรามีอยู่การเฮ็ดโคกหนองนานี่นะครับผมหรือว่าการเฮ็ดเกษตรผสมผสานการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับคือต้นตาลต้นนี้นะครับผม ต้นตาลต้นนี้เป็นต้นของผมเลยนะครับผมต้องบอกว่าจังสั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นหยังคือว่าสั้นผมเริ่มปลูกนะครับเริ่มปลูกตั้งแต่ตอนที่ผม ออกจากงานแล้วก็มาเฮ็ดโคกหนองนาเลยนะครับผมตอนนี้ก็เข้าปีที่9นี่แหละครับ9ปีได้ส่ำนี้แหละนะครับผมเฮ็ดคิดเบิ่งนะครับผม9ปีได้เท่านี้นะครับผม9ปีแล้วได้นี่ถ้าสมมุติว่าผมไม่ปลูกในวันนั้นนะมันก็จะไม่มีต้นตาลต้นนี้ในวันนี้นะครับผมอันนี้คือย่างปีที่9นะครับ9ปีนี้ต้นตาลนี้นะครับผมนี่คือด้วยสภาพนะครับผมที่ผมคิดไว้คือว่าต้นตาลในอนาคตนี่มันสิสูญหายแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ได้ปลูกเลี้ยงกันไว้หลายๆต้นคือกันนะครับผม ปลูกเลี้ยงกันไว้เลยนะครับหลายๆต้นนะครับผมนี่นะครับผมนะเห็นบ่นะครับผม เลี้ยงยาวไปเลยนะครับผมอันนี้ผมปลูกไว้ทำไมนะครับตอนแรกเขาก็สงสัยกันนะครับคนในหมู่บ้านเห็นผมไปเก็บลูกตาลนะครับสมัยก่อนเมื่อ8ปี9ปีที่แล้วนะครับผมเก็บลูกตาลใส่กระสอบมาลูกตาลต่อต้นตาลต้นที่ผมเก็บมานี่ตอนนี้เขาตัดไปแล้วนะครับผมเขาตัดไปแล้วไม่มีแล้วต้นตาลแถวบ้านผมนะครับผมที่มันเป็นต้นใหญ่ๆสูงๆตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเรานะอันนี้มานี่ดีที่ผมเก็บมาได้นี่เห็นบ่ ต่อไปในอนาคตถึงแม้ว่า ผมนี่ผมเบิ่งแล้วผมก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้กินอยู่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่ง40เนาะถ้าอีก20ปีข้างหน้านี่ผมว่านี่มันต้องโตผมอาจจะได้กินประมาณช่วงอายุ60นะครับอันนี้ผมตีไว้นะครับหมายถึงว่ากะประมาณเอาไว้แต่บ่เป็นหยังเพราะว่าผมบ่ได้คาดหวังว่าผมต้องกินเดี๋ยวนี้นะครับผมอันนี้คือการลงทุนกับเจ้าของ ตอนนั้นนะไปเฮ็ดไปเก็บลูกตาลมานะคนน่ะพากันหัวเราะนะครับหัวเราะว่าเอ๊ะต้นตาลเอาไปหยังน้อเพิ่นว่าเนาะไอ้บ่มีหยังเฮ็ดแล้วบ่มาเก็บไอ้หน่วยตาลไหมครับ ลูกตาลที่มันสุกแล้วมันร่วงนะครับมันหล่นลงมา เคนตะก็เลยไปเก็บมาเก็บใส่กระสอบนะครับใส่มาหลายๆอันนี่แหละครับปลูก อันนี้คือยัดเม็ดปลูกเม็ดนะครับปลูกเอาปลูกเม็ดลูกตาลนะไหมครับผมเอาฝังดินไว้เลยช่วงหน้าฝนนะครับก็ได้ต้นแบบนี้มาแล้วก็ต้นมันเสมอกันนะครับมีทั้งหมดนะครับผมมีประมาณสัก7 8 9ต้นนะครับ9ต้นนะครับผมอันนี้ผมปลูกไว้เพื่ออย่างเพื่อเป็นแบบว่าสมัยนี้มันหดหายไปแล้วมันหายไปแล้วนะครับต้นตาลในภาคอีสานบ่ค่อยมีนะครับผมนี่พอปลูกมาแล้วเห็นบ่ผมกลับมาเบิ่งตอนผมนี่ตอนนี้ผมอายุ40กว่าๆนี่ผมกลับมาเบิ่งเมื่อ8ปี9ปีที่แล้วนี่ถ้าผมบ่ปลูกแบบนี้เนี่ยมันบ่มีแบบนี้เลย นี่แหละคือสิ่งที่ผมชี้ให้เห็นว่าการที่เราลงทุนกับตัวเอง มันสิมีผลตอบแทนอยู่แล้วมันเป็นผลตอบแทนในระยะยาว นะครับ ผมอาจจะได้กินบ่หลายปีก็อาจจะจากโลกนี้ไปเนาะหรือว่าบ่รู้คือกันว่าสิจากโลกนี้ไปตอนอายุเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆคือต่อจากผมไปมันก็เป็นผลพลอยได้ว่าลูกหลานของเฮาอ่ะเขาก็ได้เก็บผลผลิตกินนะครับส่วนเขาจะตัดหรือไม่ตัดมันเป็นเรื่องของเขาเนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเฮาบ่ได้อยู่เฮาจากโลกนี้ไปแล้วเฮาก็บ่ได้คิดหยังอยู่แล้วนะครับผมแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่เราต้องลงทุนกับตัวเองคือผมว่านั่นแหละการลงทุนกับตัวเองมันสำคัญนะครับให้เล็งเห็นเลยว่าการลงทุนกับตัวเองสำคัญที่สุดความเสี่ยงก็น้อยที่สุดนะครับดังนั้นการที่เฮาสิไปฝากความหวังคาดหวังกับคนอื่นนี่มันค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งตัวเราเราลงทุนกับตัวเองก็ยังยากเลยนะครับยากอยู่นะครับบ่แม่นว่ามันง่ายแต่เราก็ต้องทำ เพราะว่าเราคิดว่าในอนาคตภายใน3ปี5ปีเนี่ย ที่มันบ่แม่นต้นตาลนะครับผมที่มันเป็นแหล่งอาหารของเฮานี่มันสิสามารถพยุงหรือว่าเฮ็ดให้เฮาสร้างแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของเฮาได้ให้ชีวิตของเฮานี่อยู่รอดนะครับผม ในแต่ละมื้อไปได้ในแต่ละปีไปได้หลายๆปีด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าต้นไม้นี่ยิ่งโตยิ่งงามนะครับเหมือนต้นตาลตัวนี้ละเห็นบ่พอได้8ปี9ปีแล้วยิ่งโตยิ่งงามเห็นบ่มันอุดมสมบูรณ์ที่นี่มันบ่ต้องรดน้ำครับผมมันก็เลี้ยงของตัวมันเองรากมันก็ชอนชัยไปหากินเองเห็นบ่เฮาบ่ต้องมาเลี้ยงแบบว่า รดน้ำตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็คือกันต้นไม้อื่นก็คือกัน พอมันโตแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเลี้ยงตัวของมันเองนะครับ เพียงแต่ถ้าเราอยากให้มันผลผลิตมันดีมันเพิ่มขึ้น เราก็ต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าการลงทุนกับตัวเองนั้นดีที่สุด ลงทุนกับตัวเองคืออะไรก็คือย้ำนะครับ เรื่องของความรู้ความสามารถทักษะในการเรียนรู้และเทคโนโลยีนะครับผมเทคโนโลยีก็สำคัญนะครับเด้อบ่ว่าไผอายุเท่าใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นวัยทำงานหรือว่าวัยสูงอายุนะครับ ต้องควรที่จะเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ โลกออนไลน์นะครับ เพราะว่าสมัยนี้มันสำคัญอีหลีนะครับ เกี่ยวกับโลกเทคโนโลยี เพื่อที่สิเอามาพัฒนาเกี่ยวกับโคกหนองนาของเฮาพัฒนาเกี่ยวกับ ทฤษฎีใหม่ เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตร ทฤษฎีไอเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียงนะครับ อันนี้แหละครับคือปัจจัยที่สิต่อยอดไปได้ในอนาคตเพื่อสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับผมอ่ะมื้อนี้ขอบคุณหลาย ๆ ครับสำหรับ FC ทุก ๆ ท่านนะครับที่เขามารับชมรับฟังมื้อนี้ผมก็เอาต้นตาลที่ผมปลูกเมื่อ 8 ปี 9 ปีที่แล้วมาฝากนะครับ เป็นผลอันนี้คือปลูกด้วยของเจ้าของอีหลีนะครับผมปลูกแบบ แต่ก่อนบ่ได้คาดหวังว่ามันสิต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ พอกลับมาดู 8 7 8 9 ปีแล้วมันก็ต้นใหญ่จริงๆ แล้วก็สวยด้วยนะครับภูมิใจนะครับ ถึงแม้ว่ามันสิบ่ได้กินยังทันได้กินผลผลิตของมันก็ตามนะครับ อันนี้คือการลงทุนกับตัวเองครับผม ขอบคุณ FC หลายๆนะครับสำหรับการรับชมรับฟังช่องของเคนตะ Channel ครับผม